สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมหมอรักเกิดการเกมด้วยผมเราไปเร็วก็ไปที่เกมที่มีชื่อว่า slendytubbies ภาคสามในโหมด multiplayer นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ part ที่ ยี่สิบสาม กันแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมสำหรับโปรเจกต์นี้ไหนๆคุณโอ๊คก็กลับมาร่วมหลอนกับเราแล้วนะครับผมก็เอาให้มันคุ้มค่าไปเลยใช่ไหมคุณโอ๊คครับคุณโอ๊คหรือเปล่า
เนี่ย
คุณโอ๊คหรือเปล่าหรือใคร คุณคือใคร
ไป
สามเก้าเก้าโอเคเลขสวยนะคุณโอ๊ค
ครับผม
กับผมหนึ่งสามศูนย์
รู้สึกเลขอะไรครับผมสามศูนย์
สามเก้าเก้ากับหนึ่งสามศูนย์นะครับแทงหวยกันนะครับจังหวะนี้นะครับผมไม่ดีนะครับอย่าเล่นหวย
หวยสามสามออกแน่นอนครับสามสามเก้าเก้าออกแน่นอนครับ
โอ้แต่แต่แต่ถ้ามันออกนี่ก็คือแบบกลายเป็นเจ้าพ่อได้เลยเนี่ยใบหวยเนี่ย โอเค
ใจเย็น
แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่วันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยคุณโอ๊คที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่พี่เอก เออไม่รู้ดิ
มันน่าจะเป็นพื้นที่แบบลึกลับอะแบบ
มัน มันบอกไม่ได้แฮะกูแค่นี้
โรงงานเหรอ เออต้องไปดูข้างนอกด้วยอะ
โรงงานมันก็ไม่โรงงานเหรอก็ไม่มีพวกเครื่องจักรนะ
เออเฮ้ยมีคนเข้ามาครับผม เอ่อโอ้โหสองคนเลยนะครับหกหนึ่งเจ็ดกับเอ่อออนออนซิลนะครับผมออนซิลหนึ่งสามนะครับ Hello there นะครับผม โอ้พี่ม่วงนะครับเต็มเต็มยศขนาดนี้ชื่อมีสีด้วยก็น่าจะเติมมาเยอะนะครับสำหรับคนนี้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับใครรู้วิธีก็บอกด้วยอามาครับ
โยโยโยอาจจะโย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 จะโยโยโย
ปลุกกำลังใจนะครับผมนะปลุกกำลังใจสักหน่อย เออ
หุ้ยเลยหุ้ยหุ้ยเลยหุ้ยหุ้ยเลยหุ้ยมันต้องตายเลยหุ้ย
เอ่อและดูว่าด่านที่ผมก็เคยเอ่อไลฟ์มาแล้วรอบหนึ่งครับผมแต่ไม่รู้ว่าตัวที่มันจะโผล่มาเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรสักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรไหน
เฮ้ยเสียงอะไร
ไหน
เฮ้ยเสียงน่ากลัวมากอะ
อยู่ตรงหกอยู่ตรงหกถึงเจ็ดป่ะ
เออไปดูไปดูไปดู เฮ้ยไปดูดีกว่าเฮ้ยมันเก็บกันเร็วเลยวะ ไปยังไงเนี่ยออกไง ไปทางนี้ ประตูทางนี้ แต่เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะมันตัวอะไรวะไม่เหมือนจะไม่เคยได้ยินนะตัวเนี้ยน่าเป็นตัวใหม่ไปไปดูกันดีกว่าครับคุณโอครับทางนี้อ้าวคุณโอ๊ค
อืม
คุณโอ๊ค ตามผมมา
อ่ะ
เราต้องไปด้วยกัน อยากรู้ว่าตัวอะไรอ่ะมันเสียงมันแปลกๆไม่เคยได้ยินอ้าว
เออ
อันนี้น่าจะทางโถงอ่ะอันนี้โถง
แดงแป๊กเลย โอ้เดี๋ยวทำไมสถานที่คุณเริ่มคุ้นตาแล้ว
อ่าแต่ผมเคยไลฟ์ไปแล้วรอบนึงก็
ไอ้ตรงเลื่อยเปล่าวะตรงเลื่อยหูปาก
เออ เฮ้ยหรือเออเอ้ยเอ้ยคุ้นๆอยู่นะก็ เออไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องให้เห็นเออเดี๋ยวไม่เลยดูว่ามันเก็บกันเร็วเหลือเกินเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วเนี่ย
หรือมันรู้ตำแหน่งขั้นต่างปะ
เออหรือเปล่ามันก็ เนี่ยดูดิเก็บกันแบบรัวๆเลยนั่น
อ่ะ
แลดูว่าแบบนี้น่าจะจบเร็วนะฮะโอเคแทบจะไม่ต้องน่าน่ะเหลือโอ้โหเหลือห้าชิ้นละชิบหาย ช้าๆหน่อย
ไม่ทันโต ตัวอะไรไม่ทันออกจะจบด่านแล้ว
slowly slowly <laughs> ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยไอ้ชิบหายอยากให้มันมาโหลงหูล่าอะไรกูบอกให้ช้าๆ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อย
อะไร ตัวอะไร
มัน ตัวสีแดงเหรอ
แดงแดงมาเลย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 
พี่พี่แดงพี่แดงรุ่นใหม่ อันนี้
โอ้ยตามกูอยู่ไหมตามกูอยู่ไหมตามกูอยู่ไหม
เออ เออเอาคุณโอ๊กไปหาคุณโอ๊กไปหาคุณโอ๊กไปหาคุณโอ๊ก
อ่าหายไปไหนละ
โอ้โหเฮ้ย
หายไปไหนละ
โห ชื่อในห้องแต่ละคนก็มีแต่ตัวเลขทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ใครจะใบ้หวยก็ไปใบ้กันเอาเองนะครับผมอ่ะผมผมเปิดทางให้แล้ว
คือเขาคือเขา
เฮ้ย
ช้างให้แล้วหรือว่ามันเริ่มหายากแล้ว
เออนั่นน่ะสิ แต่พี่แดงนี้น่าจะเป็นพี่แดงเวอร์ชัน original อ่ะ
โอ้ อะไรนี่
มันไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยเป็นตัวธรรมดานะครับอ้าวเฮียเหลือเหลือชิ้นหนึ่งละยี่ไหม แลดูว่า
เรียบร้อย
แลดูว่าแบบนี้น่าจะได้เล่นสองรอบแล้วนะครับรอบเดียวคงไม่น่าจะพอฮะ คงคงไม่น่าถึงห้านาทีเนี่ยรอบเนี้ยนะเพราะแลดูว่ามันจะเร็วมาก map มันก็บอกว่ามันเป็นแบบประมาณปานกลางถึงใหญ่ เออเชี่ยโอ้โหแม่งเดินแบบ slow เลย โอ้ยเฮียเสียง โอ้ยใช้ได้อยู่นะตัวนี้แต่มันไม่มีอาวุธไม่มีอะไรมันก็ดูเออ นะ มันน่าจะแบบว่าให้อาวุธมาหน่อยให้มีดให้อะไรให้ไม้อะไรก็ได้มันดูแบบ มาแล้วครับว้ายเหี้ยแต่แต่เร็วอยู่ครับแต่เร็วอยู่ตัวนี้ อ่าไปแล้วนะครับอ่าแล้วเขามาทำอะไรกันสองคนครับเนี่ยอ้าวเฮ้ย พี่เขียวไปเลยเนี่ยอ๋อธีมฮาโลวีนเหรอ creeper ก็มีนะครับผมคือมันไปเอาพวกชุดพวกสี ไม่รู้นะว่ามันแบบ custom skin หรือเปล่านะครับใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ อือหือ เสียงลอยมาเลยนะครับแต่ผม ชอบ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 อยู่นะที่มันแบบว่าเออมีแอคคงแอคโคอะไรมันดูแบบ นะหลอนๆนิดนึงนะครับ ถ้ามันไปอยู่ในด่านที่แบบว่ามืดๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เอ่อ Slendy ภาคภาคหนึ่งอะไรเงี้ยเออ ถ้าอยู่แบบนั้นผมว่ามันน่าจะเหมาะหน่อยแต่นี่คือเรามาอยู่ในแบบสถาน อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม ฟันแล้วไม่เป็นไรอ่ะ อ้าวชิบหายแล้วนะครับผม นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมว่าตะกี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะอยู่ดีพี่เขียวไอ้ creeper มันก็เอ่อฆ่าไม่ตายหรือว่ามันมันมัน bug หรือว่ามัน lag หรือว่าเซิร์ฟมันล่มหรืออะไรนะครับโอเคแล้วก็มีคนเข้ามาใหม่นะครับผมตอนนี้คุณโอ๊คก็เงียบเลยนะครับผมคุณโอ๊คหายไปแล้วนะครับแย่จริงๆเลยนะแต่ที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือคัสตาร์ด ชิ้นสุดท้ายของเราโอ้พระเจ้า ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าที่หาไม่เจอนี่คือมันมันมันหายากขนาดนั้นหรือว่ามันแบบว่าแต่ด่านเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว ก็ยังจะพอจำทางได้อยู่บ้างนะครับแต่ที่จะมาเล่นแบบคัสหาคัสตาร์ดนี่คือยังยังไม่เคยผมเคยแต่ว่าเล่นแบบว่าเอ่อยิงผี นะครับก็สนุกดีนะครับผม ตอนแรกไม่คิดนะว่าเกมนี้ยังมีคนแบบว่าเล่นเยอะอยู่ ก็คิดแบบเออเฮ้ยเข้ามาก็คงไม่มีใครตามมาหรอกมั้งเพราะว่าเกมนี้มันก็นานแล้ว นะอาจจะไม่มีแบบคนเข้ามาที่ไหนได้ครับผมแป๊บเดียวดู เต็ม นะเต็มห้องเลยนะครับแป๊บเดียวเลยพูดแล้วนึกถึงตอนไลฟ์ตอนไลฟ์ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งก็คือ เอฟ ซี นะครับเล่นกับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็จะเข้ามาตามอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี้ไม่คิดว่า เฮ้ยสร้างห้องแบบว่าไม่ได้ตั้งชื่อแบบโฉงชางเลยนะครับผมตั้งชื่อแบบเรียบง่ายคือแบบให้หาเห็นกันเองสองคนอะไรเงี้ย แต่คนก็สามารถเข้ามากันได้เต็มเลยนะครับก็แสดงว่าเกมนี้ก็ยังมีความ นิยมอยู่นะครับโดยตอนตอนนี้ก็เป็นช่วง ฮาโลวีนด้วยนะที่พูดเยอะไม่ใช่แล้วก็คือกลัวคลิปมันจะสั้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องตัดนะครับจะได้ดูกันคุ้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณโอ๊คก็เงียบไปแล้ว นะไม่รู้โอ้คุณโอ๊คยังไง ฮะ เยี่ย มึงมาโอ้โหมาแบบ jump scare เลย ตกใจใช่ไหม คือเสียงมันก็หลอนอยู่แล้วอ่ะท่านผู้ชมแล้วคือไม่มาเงียบๆอ่ะมันแบบผมไม่ได้ยินเสียงตีนมันอ่ะ แล้วคือหันปุ๊บแม่งโผล่มาข้างหลังใช้ได้ใช่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ผมถึงอยากให้มันไปอยู่ใน map ที่มันแบบคลาสสิกอ่ะคือแบบอยู่ในป่าอะไรเงี้ยแบบ เนี่ยเนี่ย มันน่าจะเข้ามากกว่าที่จะมาอยู่อะไรสถานที่ที่แบบว่าทันสมัยไปหน่อยแล้วมันสว่างอะไรเงี้ยอยู่ที่มืดๆเออ ในป่ามืดๆเหมือนช่วงอัพไอเบะม่วงอะไรเงี้ยผมว่าแบบนั้นจะโอเคมากกว่านะครับถ้าผู้พัฒนาดูอยู่ก็จำและนำไปใช้นะครับผมโหกูถึงกับสั่งผู้พัฒนากันเลยทีเดียวนะครับนั่นแหละครับดูมันเดินนะครับผมโอ้ย เดินชิลเลยแบบเหมือนเป็นแบบ ผู้ตรวจตราอะไรเงี้ยเหรอแบบคอยควบคุม ในสถานที่อย่างนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าสถานที่อย่างนี้มันเรียกว่าเชี่ยอะไรอ้า แต่เล่นมาตั้งนานแล้วก็รู้สึกมีความสงสัยว่าชิ้นสุดท้ายหายไปไหน เราเดินวนมางี้เกือบสิบนาทีนะครับผมเพื่อจะหาชิ้นสุดท้าย แต่ก็ยังไม่มีใครหาเจอคุณโอหายไปไหนมาตั้งนานครับคุณโอครับ
จะไม่ อ้าวพอดีไปทำธุรกิจมาครับผม
โอ้ยมาทำธุรกิจกันตอนกำลัง cast เกมกันเลยทีเดียวนะก็โอ้โหจะชิวไปไหนจะชิวไปไหนนะฮะก็โอเคครับผมแล้วก็แบบเล่นแบบสบายๆครับผมเราไม่ได้แบบ จริงจังอะไรมากนะผมเราเล่นแบบเพื่อความสนุกสนานแล้วกันนะครับคุณโอครับ
โอ้ก็จะไปตรงนี้ทีเดียวนะครับเอาให้ตรงสังหารหมู่ครับเอาเลยครับ
อ่า เออแล้วคนมารวมกันตรงนี้แล้วคือมันไม่คิดจะไปหาคัสตาร์ดกันน่ะ ชิ้นสุดท้ายอ่ะวนมาเกือบสิบนาทีแล้วคุณโอ๊คมันไม่หากันน่ะ
เยอะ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 
ตอนนี้มันเดิน ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ถือกล้องไอ้นี่ถือกล้อง
ทำไมครับทำไมทำไมทำไม
มันถือกล้องกล้องอินฟราเรด
โอ้โหขี้โกงนะครับเอ้ยมันอยู่ข้างบน
ไหน
ข้างบนหัวเราอ่ะตะกี้มันเดินมันเดินออกเข้าไปข้างในแล้วแล้วมึงมายืนนำทำอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ไป
ไม่ใช่ตรงนี้ครับเด็กเด็ก
เขาทำอะไรกันอะ ฮะทำอะไรกัน ทำไมไม่ไปหา
เรามากันชุมนุม
<laughs> มันสามัคคีชุมนุมอะไรตอนนี้ ไปหา ไปหากัน โอ้แล้วมันก็ไม่จบไปสักที นะ
ขี่หัวเขาเลย
<laughs> เดี๋ยวมันจะไม่จบ นั่นมันพิมพ์ภาษาอะไรกัน
ขี่ได้ด้วยนะประเด็น
เออ โอ้โห แล้วผีแม่งก็หายไปเลยอ่ะแทนที่แบบจะมาไล่จะมาเออ น่ะเราก็คงจะได้อยู่กันอย่างนี้แหละไม่มีใครไปหากันเลยนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไป survey นิดนึงนะครับผม นะก่อนที่มันจะยาวไปมากกว่านี้นะครับอันนี้ไม่น่าไม่มาไม่น่ามีนะครับเออแล้วพอพอกูเดินมามันก็เดินออกตาม <laughs> แหมพอจะอยู่ก็อยู่กันกลมเกลียวสามัคคีกันเชียร์ เฮ้ยเชียมันอยู่ข้างหน้ากูนี่เองเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไหนครับ
เราต้องไม่ลืมว่าผีมันจะอยู่แถวแถวคัสตาร์ด เออ
เออ
เราต้องไปตามผีถ้าเราจะยืนเฉยๆเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องไปตามผีเพราะผีมันเฝ้าคัสตาร์ดอยู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอ้าวเฮ้ยเดินมา
ไปเดินติ
มันหายไปไหนมันเข้าไปทางไหนอ่ะมันเห็นอยู่หยกๆเฮ้ย เห็นมันเดินมาแถวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคาตาอยู่นั่นแหละคาตาอยู่นั่นแหละ
เอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวครับรีบเลยครับรีบหาชิ้นสุดท้ายกันเร็ว ก่อนที่จะหมดเวลา
โอเคล่อไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูไปหาอันสุดท้ายแล้วไปแล้ว รู้แล้วอยู่ไหนมันอยู่นั่นเองนะไปแล้ว
โห เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยครับคุณโอครับถ้าหาเจอแล้วรีบเข้าไปเลย
อยู่ไหน อยู่ไหน
หาผีก่อนตอนนี้คือต้องหาผีก่อนว่าผีมันคือ ตัวที่เอ่ออยู่ใกล้ๆคัสตาร์ดอะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมโอ้ยตอนนี้มาอยู่ที่เดิม
อ่ะ กูลงมาชั้นล่างแล้ว
อ้าว อ๋อมีชั้นล่างด้วยเนี่ยเย็ดเดี๋ยวขอลงไปบ้างดีกว่า โอ้เฮียบินอ้าวเจอแล้วเย้ โอ้ยเล่นมาสิบกว่านาทีนะครับผมก็ จบกันไปครับผมสำหรับ map เอ่อจะเรียกว่า map อะไรดีเหมือนเป็นโกดังอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็น เออเรียกว่าโกดังดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าจะนิยามมันว่าอะไรแล้วก็ เอาเป็นว่า สำหรับแบบนี้ก็จบไปเป็นเรื่องนี้ครับผมเอ่อใครอยากให้เรากลับมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์เข้ามาเยอะผมแล้วตอนนี้ครับผมช่องเราก็มีช่องทางในการสนับสนุนแล้วครับผมนะครับผมก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับผมก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยครับผมเพียงแค่คุณ กดที่ คำว่าสมัครสมาชิกนั่นแหละครับ นะฮะเออก็อ่ะคุณต้องมีอะไรฝากกับแบบนี้ผมฝากได้เลยครับ
อืม นึกว่าไอ้เลยที่จะได้แดงมาเชียว
เออตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไม่คิดว่าพี่แดงแบบเป็นร่าง original เนี่ยจะกลับมาให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเสียงแม่งหลอนสุดละนะครับมันหลอนที่เสียงนะครับตัวนี้นะครับผมเสียงกรี๊ดคือแบบลอยมาแบบเรื่อยๆเอ็กโคด้วยโอ้โหโคตรเท่
โอ้โห เออ
อ่ะโอเคผมก็จบไปเป็นนี้ครับผมใครมีความเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาครับผม map ต่อไปจะเป็น map อะไรต้องรอติดตามชมแบบนี้ สวัสดีครับ